วันนี้มีมาแนะนำนะครับสำหรับ Camry ตัว Hybrid ตัวท็อปปี สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงินนะ เป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะครับ segment ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะ คันนี้นะครับออกห้างป้ายแดงนะอยู่ประมาณล้านกว่า คันนี้หายไปจากป้ายแดงนะครับ ราคาที่เพชรยนต์ตั้งไว้คือ หกแสน กว่าบาทเลยนะครับผมบอกเลยว่าสภาพคุ้มมากนะ ได้ปี ยี่สิบ นะครับผมแล้วก็ได้เป็นตัวไฮบริดตัวท็อป warranty ยังอยู่ครบนะสำหรับตัวนี้นะครับ เลขไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ใครกำลังหาใช้งานนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่นหกพัน เท่านั้นนะครับ ขอเลยนะ ถ้าใครสนใจใครอยากได้นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ตัดสินใจได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ พาไปชมคลิปเต็มกันได้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมที่ช่องโอรวมเก่งมือสองมินบุรีนะครับ กับผมเซลโอเพชรยนต์ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับ วันนี้พามาชมสำหรับ Toyota Camry ตัว Hybrid นะครับ ตัวท็อปเลยนะ ตัวนี้เป็นตัว สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับผมปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นรถผู้บริหารใช้งานมานะครับ มาพร้อมกับสี silver สีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย สีดูแลง่ายๆนะครับผม คันนี้ใช้งานมา หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่ากำลังดีนะ ไม่ได้วิ่งเยอะจนเกินไป เพราะว่าเป็นรถที่เขาเน้นใช้งานนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาที่เพชรยนต์ตั้งไว้ ออกห้างป้ายแดงของ Toyota นะครับ อยู่ประมาณล้านกลางๆ ถึงปลายๆนะครับผมประมาณล้านสี่ล้านห้านะ คันนี้หายไปจากป้ายแดงนะครับ มากกว่า หกแสน เจ็ดแสน เลยนะครับ ราคาดีนะ ตอนนี้ราคาดีมากๆ ใครอยากได้คันนี้นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน เท่านั้นนะครับผมผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน เท่านั้นนะครับผมขอรายได้นะ คนซื้อนะครับผมมากกว่า สามหมื่นห้าพัน ขึ้นไปนะครับ มากกว่า สามหมื่น ขึ้นไปออกได้เลยนะพี่นะจะฟรีดาวน์ก็ได้หรือว่าจะวางดาวน์ก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับ Camry ตัวนี้นะครับทะเบียน สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ วันนี้เดี๋ยวผมพาดูนะ ทุกซอกทุกมุมของรถคันนี้นะครับคำนวณ rate ผ่อนต่างๆ แล้วก็ในส่วนของส่วนต่างๆของตัวรถนะครับ เดี๋ยวพาชม แต่คันนี้นะครับผมมีการตรวจเช็คสภาพรถแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดได้นะใบเซอร์ออกมาแล้ว ห้า ดาวเต็มทุกประการนะครับผมสำหรับตัวนี้ไม่มีชนหนักไม่เคยมีชน ไม่เคยมีเฉี่ยวอะไรมาเลยนะครับสำหรับตัวนี้ อาจจะมีการปรับแก้มานิดๆหน่อยๆเท่านั้นในเรื่องของสีนะครับตามสภาพของรถมือสองแต่คันนี้ไม่มีตรงไหนผิดเพี้ยนอย่างแน่นอนนะครับก่อนไปชมคลิปนี้คลิปเต็มกันนะฝากกดไลค์ฝากกระทืบนะฝากกระทืบไลค์นะครับผมกด Subscribe ให้ผมนิดนึงนะครับผมสำหรับช่องโอรุมเก่งมือสองมีนบุรีนะครับกดติดตามไว้นะแล้วก็นะครับ จะพาไปดูกันเลยนะสำหรับตัวนี้ ส่วนโฉมนี้ด้านหน้านะครับผมได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นหลอดโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะผมแล้วก็ตัวของไฟ daytime ไฟ daylight ต่างๆ มีมาให้ครบแล้วนะครับ เซ็นเซอร์ตรงแก้มด้านข้างสองฝั่งมีให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ นี่ไฟตัดหมอกนะ ตัวนี้กระจังหน้านะครับ เป็นสีออกเทาควันบุหรี่แบบนี้เลยนะครับ สวยนะพี่สำหรับสีบรอนซ์เงินดูแลง่ายด้วยนะครับ โลโก้ต่างๆ บ่งบอกว่าเป็นตัวไฮบริดนะครับ ไฟหน้าทั้งสองฝั่งนะไม่มีร่องรอยแตกนะครับผมไม่มีโคมแตกโคมอะไรเลย ยังใสอยู่เลยนะครับผมเซ็นเซอร์ฝั่งนี้ก็ใช้งานได้นะครับ เซ็นเซอร์กะระยะกะระยะนะสำหรับตัวนี้มีให้รอบคันนะครับเหลี่ยมสันคมนะตัวรถต่างๆ ฝากระโปรงด้านหน้าเดิมๆนะครับ ไม่มีนะลักยิ้มให้เห็นแม้แต่นิดเดียวครับ สวยงามเลยนะสำหรับตัวนี้สวยจริงๆนะครับ ส่วนตัวนี้โลโก้ไฮบริดด้านข้างตัวรถมีมาให้นะครับผมแล้วก็ด้านข้างตัวรถเดิมๆนะ ไม่มีรอยลักยิ้มนะสำหรับด้านข้างตัวรถ กระจกด้านหน้านะครับ เป็นเดิมแท้โตโยต้านะ มีตราปั๊มโตโยต้าเรียบร้อยตา ป้ายคำเตือนมีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้พรบหน้ารถนะภาษีหน้ารถนะครับ หมดมีนาปี หกเก้า นะครับ ตัวนี้เช็คแล้วนะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดจากทางบริษัทชิคนะครับผม สวยงามเลยนะ ตัวนี้เช็คมาแล้วนะครับ ส่วนต่างๆของตัวรถนะครับ เดิมทั้งหมดนะ ตัวนี้นะครับได้ล้อแม็กขอบ สิบหก นะล้อแม็กเดิมโรงงานแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ล้อกระทะนะ พร้อมกับยาง Bridgestone ตัวนี้นะครับ ยาง Bridgestone ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะ ยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สี่ เส้นนะครับผม โครงสร้างต่างๆเดิมทั้งหมดนะภายในซุ้มล้อนะครับ สวยงามตัวน็อตต่างๆ เอ่ยไม่เคยขยับนะครับ แล้วก็ตัวโช้คเห็นไหมสีน้ำเงิน แต้มสี คิว ซี ยังอยู่ครบเลยนะครับผมแล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะครับ ปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับผมสำหรับตัวนี้ Blind Spot Monitor มีมาให้ครบนะครับผมและระบบแจ้งเตือนมุมอับนะ ที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งมีให้นะครับ กระจกทั้ง สี่ บานต่างๆ ของเดิมแท้โตโยต้าไม่มีปรับเปลี่ยนมาเลยนะ แล้วก็โครงสร้างด้านในนะครับ นี่ตัวน็อตต่างๆเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมนะสติ๊กเกอร์แผ่นเพจอยู่ครบตัวนี้ผลิตช่วง นะสิ้นปีนะครับของปี สองพันยี่สิบ นะครับ สวยงามเลยนะได้ฟังก์ชันต่างๆ ได้เป็นตัวท็อปไปเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้เดี๋ยวพาดูด้านในนะครับ อ่ะนี่ดูตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆ เดิมๆนะรอยกระดูกงูต่างๆ เดิมทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ฝั่งนี้ไม่มีโดนชน ไม่มีโดนกระแทก ไม่มีเคาะอะไรมาเลยนะครับ นี่ด้านหน้าเหมือนกันโครงสร้างหน้าประตูนะครับ ผมแผงประตูเอยต่างๆนะครับ เดิมๆทั้งหมดตะเข็บด้านข้างนะ ของตัวฝั่งประตูนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆ เดิมทั้งหมดนะครับ สวยงามเลยสำหรับตัวนี้แล้วก็นี่สันเหลี่ยมสันโคมด้านข้างตัวรถนะครับ ไม่มีลักยิ้มให้เห็นนะ ไม่มีรอยเคาะอะไรเลยนะครับ เดิมๆทั้งหมด ตัวนี้มีม่านบังแดดให้นะครับสำหรับที่นั่งด้านหลังนะ ใช้งานได้ปกตินะครับกระจกปรับไฟฟ้าทั้งหมด ล็อกเด็กมีมาให้สำหรับฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้รองรับน้ำมันนะ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับ ของแก๊สโซฮอล์ทั้งหมดนะ อี แปดห้า ต่างๆ ได้หมดนะครับ ตัวนี้ส่วนไฟท้ายตัวนี้ได้เป็น Full แอล อี ดี Light Cladding แล้วเรียบร้อยนะครับ สวยงามแล้วก็ เซ็นเซอร์ด้านท้ายมี สี่ จุด มีกล้องถอยให้นะครับผมทะเบียนหนึ่งขอไข่หอหีบนะครับผม สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ คันนี้เลยนะ กล้องถอยด้านหลังมีระบบแจ้งเตือนด้านหลังมีมาให้ครบนะครับส่วนโครงสร้างฝาท้ายนะ อ่าเดี๋ยวพาชม เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ตัวเม็ดอาร์คตัวตะเข็บต่างๆเดิมนะแล้วก็ตัวน็อตด้านในเดิมทั้งหมดนะครับ ตัวน็อตด้านในนะเดิมๆไม่มีร่องรอยการไขเข้าไขออกนะครับ โลโก้ไทยโคอิโตะเดิมตัวสีเดิมๆฝาท้ายสีไม่มีขัดเงานะครับ ถ้าขัดเงานะตัวนี้น่าจะมีการปรับแก้อะไรมาสักอย่างนึงแหละนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีให้เห็นนะรางน้ำต่างๆเดิมนะครับผมภายในตัวนี้นะครับ ช่องเก็บนะสัมภาระด้านหลังนะเดิมๆทั้งหมดนะครับพี่ นี่ สวยงามบอกเลยว่าสวยนะครับผมแล้วก็กว้างด้วยนะส่วนโครงสร้างด้านในนะครับนี่เม็ดอาร์คเรียงกันเป็นเม็ดเลยนะตัวน็อตด้านในนะครับเดิมๆสวยงามเลยนะสำหรับตัวนี้ นี่สภาพดีมากนะพี่นะสภาพดีมากนะครับตัวนี้ไม่มีการชนมาฝั่งนี้เลยแม้แต่นิดเดียวนะส่วนด้านล่างนี้นะครับแม่แรงต่างๆอยู่ให้ครบ ยางอะไหล่ล้ออะไหล่ตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็กด้านล่างนะนี่ ล้อแม็กเลยนะครับผมสวยงามยางเป็นตัว Bridgestone มาให้เช่นกันนะตอนนี้ยางอะไหล่ยังเป็น Bridgestone เลยนะครับผม สวยงามนะสำหรับตัวนี้สวยงามจริงๆนะครับด้านบนนะ กระจกด้านหลังนะครับเดิมนะรอยไล่ฝ้าต่างๆมีมาให้ครบสำหรับตัวนี้ ด้านล่างของตัวรถนะสะโพกด้านข้างนะครับต่างๆเดิมทั้งหมด รับประกันเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะสำหรับตัวด้านในห้องโดยสารกันหน่อยนะครับผมสำหรับตัวนี้ นี่ฝั่งนี้นะครับระบบ control กระจกต่างๆระบบปรับเซตเบาะต่างๆมีมาให้นะ สวยงามเลย center lock ต่างๆนะครับผมแผงประตูเดิมๆนะครับ แล้วก็ตัวเสาบีนะตัวน็อตเสาบีต่างๆเดิมทั้งหมด นี่ตัวน็อตไม่เคยไขเข้าไขออกนะไม่เคยโดนประแจเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแล้วก็นี่รอยเม็ดอาร์คนะตรงกระดูกงูฝั่งนี้ เดิมทั้งหมดนะครับผมตัวนี้รับประกันไม่เคยมีชนเลยนะ ขับขี่มาดีนะพี่นะขับขี่ดีตัวนี้นะครับ สองจุดห้า Hybrid Premium นะพี่ขับไปเลยพี่สองร้อยสิบเอ็ดแรงม้านะ แรงมากนะครับผมสำหรับคันนี้นะรุ่นนี้นะครับแรงมากนะ ตอนนี้นะครับสตาร์ทรถให้ชมนะฟังก์ชันด้านในว่ามีลูกเล่นอะไรกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้ นี่พวงมาลัย multifunction มาให้ครบ Adaptive Cruise Control ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนต่างๆนะ มีมาให้ครบนะครับส่วนด้านในตัวนี้นี่ระบบแจ้งเตือนต่างๆมาอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ ถือว่าเอาไปใช้งานได้ต่ออีกยาวนะพี่นะสำหรับตัวนี้ สวยงามส่วนจอกลางตัวนี้นะครับมีระบบ Navigator นะเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆนะระบบบ่งบอกนะครับว่าการใช้แบตเตอรี่หรือว่าการใช้เครื่องยนต์อยู่ อะไรต่างๆมีมาให้ครบ ในแอร์นะครับผมปรับเป็นสองมุมมองนะแอร์เป็นออโต้ด้วยนะครับผม wireless charger ด้านในนะครับ สายเสียบ ยู เอส บี ด้านในมีมาให้ครบเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับปุ่มโหมด Eco Normal Sport ต่างๆ อี วี โหมดมีให้ครบนะครับ เบรกโฮเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวปรับเบาะอุณหภูมิที่เบาะนะอุณหภูมิแอร์ที่เบาะปรับได้ทั้งหมดทั้งสองฝั่งนะครับ นี่สวยงามนะ มีระบบแอร์ที่เบาะนะพี่โอ้โหสวยงามเลยนะครับ ส่วนตัวนี้อ่ะนี่เครื่องเสียงพี่เห็นไหมตัวท็อปจะได้เป็นตัวของ เจ บี แอล นะ นี่ ตัวเครื่องเสียง เจ บี แอล ลำโพง เจ บี แอล รอบคันนะครับฝั่งฝั่งนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่ลำโพงตัวนี้ได้ เจ บี แอล นะครับผมไม่ใช่ขี้ๆนะสำหรับตัวนี้นะครับพร้อมกับหลังคาสลูปด้านบนนะ หลังคาสลูปได้ใช้งานนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ในส่วนเบาะคู่หน้าได้เป็นดีไซน์เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับ สวยงามเบาะตัวนี้ไม่ได้มีช้ำนะครับอาจจะเป็นรถที่ใช้งานมาพอสมควรแต่ไม่ได้ช้ำนะครับส่วนห้องโดยสารด้านหลังนะครับนี่มีแอร์หลังมาให้นะตัวนี้เป็นปุ่มปรับ อุณหภูมิเบาะเซ็ตเบาะต่างๆนะครับผมสวยงามเลยสำหรับตัวนี้แล้วก็ช่องนะนี่ สวยงามนะครับผมที่วางแขนต่างๆเอ่ยนะใส่ใส่แก้วแก้วน้ำนะครับ สไตล์ผู้บริหารเลยนะสำหรับตัวนี้ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครกำลังสนใจอยากได้รุ่นนี้ไปใช้งานนะครับ แนะนำเลยนะสำหรับคันนี้เลยนะครับคันนี้ทะเบียน สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะย้ำอีกทีทะเบียน สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ ตัว สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะ หนึ่งหมื่นหกพัน เท่านั้นเองดอกเบี้ยตอนนี้นะครับของ Camry นะหรือว่าจะเป็นของเก๋งต่างๆนะแม้จะเล็กจะใหญ่นะครับเริ่มต้นที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ เท่านั้นถ้าใครกำลังหาอยู่กำลังสนใจก็รีบติดต่อหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวต่อไปพาไปดูหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยครับ มาต่อกันที่ด้านหน้าห้องเครื่องนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดห้า ลิตรนะครับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้านะสำหรับตัวนี้บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ warranty ศูนย์ยังมีนะตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะไฮบริดนะครับสิบปีจะเต็มเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างหน้าห้องเครื่องนะครับผมยางนะ นี่ตัวน็อตยางเร่งเครื่องนะครับผมมีสามจุดสีม่วงแบบนี้ยังเดิมอยู่เลยนะครับด้านในต่างๆเดิมทั้งหมดนะสวยงามนะครับผมตัวของเหลวต่างๆไม่มีรั่วไหลรั่วซึมนะครับการเก็บท่อสายไฟต่างๆดีนะท่อแอร์ต่างๆใช้งานได้หมดนะอุณหภูมินี่พี่ดู สวยงามเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของของเหลวต่างๆเดี๋ยวทาง ทีมงานนะครับผมของเพชรยนต์เราจะดูแลให้นะครับพร้อมกับผมเดี๋ยวจะ checklist ดูแลให้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ นะโครงสร้างนะครับผมนี่ตัวน็อตต่างๆเม็ดอาร์คนะต่างๆนะครับเบ้าโช้คฝั่งนี้เดิมทั้งหมดน็อตยึดแก้มด้านในเม็ดอาร์คด้านในยังอยู่ครบนะครับสำหรับตัวนี้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ตะเข็บด้านบนนะเม็ดอาร์คด้านบนนะครับผมของฝากระโปรงฝั่งนี้เดิมทั้งหมดนะครับแล้วก็คานด้านหน้าลงมาด้านล่างนะครับรูระบายอากาศรูกลมนะมีมาให้ครบนะครับหม้อน้ำตัวนี้นะไม่เคยปรับแก้อะไรมานะครับ สวยงามเลยสำหรับตัวนี้ นี่ เม็ดอาร์คฝั่งนี้นะครับเบ้าโช้คฝั่งนี้เดิมๆทั้งหมดนะครับตัวน็อตต่างๆด้านในตัวยืดแก้มนะเม็ดอาร์คนะครับผมแล้วก็ตัวน็อต ให้ดูกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้สภาพนะพี่กับราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพี่ได้ราคานี้ไปนะครับบอกเลยว่าไม่มีตกแน่นอนถ้าพี่ขับไปนะเบื่อนะครับผมเอาไปนะ จำหน่ายต่อได้เลยนะครับผม เอาไปขายต่อราคาก็ดีไม่มีตกอย่างแน่นอนนะครับนี่พี่ดูโครงสร้างเลยนะ เดิมทั้งหมดนะครับโอ้โหสภาพแบบนี้นะพี่หายจากป้ายแดงกว่า หกถึงเจ็ด แสนเลยนะครับผมย้ำอีกทีตัวนี้เป็น Toyota Camry นะครับผมตัว สองจุดห้า Hybrid Premium นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปลำโพงต่างๆ เจ บี แอล มีมาให้ครบระบบความปลอดภัยต่างๆมีมาให้ครบยิ่งๆเลยนะครับตัวนี้ผลิตช่วงปลายปีนะผลิตช่วงปลายปี ยี่สิบ แล้วนะครับผมถ้าใครกำลังสนใจคันนี้นะครับรีบติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ นะครับหรือแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรนี้ก็ได้นะครับติดต่อหาผมเซลโอเพชรยนต์โดยตรงได้เลยนะครับ อ่ะก่อนจากลากันวันนี้ฝากกดไลค์ฝากกระทืบ subscribe ให้ผมด้วยนะครับที่ช่องโอรมเก่งมือสองมินบุรีนะครับหรือว่าเลื่อนไปดูคลิป short ได้เลยหรือว่าจะเป็น TikTok นะครับผมช่องโอเพชรยนต์หรือว่าโอรถมือสองนั่นเองฝากไปกดใจนะครับเวลาผมไลฟ์สดก็ไปพูดคุยกันได้นะไปพูดคุยกันได้ไลฟ์สดมีให้ทุกวันนะครับผมถ้าใครสนใจก็เข้าไปพูดคุยกันแล้วก็นะมีปัญหายังไงก็อยากปรึกษาอะไรก็ทักหาผมได้เลยโทรหาผมได้ตลอดเวลานะครับ อ่ะวันนี้นะผมขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ